ช่วงที่ สอง ของรายการ SET Navigator นะครับในช่วง FundXpert ครับมาดูมุมมองของผู้จัดการกองทุนถึงสถานการณ์การลงทุนในช่วงนี้หน่อยนะครับมาพูดคุยกันครับกับคุณณัฏฐะ มหัทธนานะครับจากบลจ.กรุงไทยครับสวัสดีครับพี่ณัฏฐะครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บครับ
ครับ สัปดาห์นี้มีหลายปัจจัยนะครับที่เข้ามาทำให้นักลงทุนตื่นเต้นแล้วก็ส่งผลกับการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์เลยทั้งหุ้นทั้งทองนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนด้วยครับพี่ณัฏฐะมองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะต้องโฟกัสกันมีปัจจัยไหนบ้างเป็นปัจจัยที่สำคัญที่นักลงทุนต้องพิจารณากันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
คิดว่าพฤติกรรมของราคาอย่างเช่นทองคำนะ
ครับ
เป็นสำคัญเลยทองเงินแล้วก็เงินดอลลาร์ครับ เอ่อตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์จนถึงตรงนี้น่าสนใจ นะผมคิดว่ามันกำลังสะท้อนจุดจบของนโยบายการเงินผ่อนคลายเฟสหนึ่งเลยเฟสใหญ่ๆเลย
ครับ
นะผมคิดว่านโยบายการเงินของสหรัฐเนี่ยเอ่อผ่อนคลายมานานหลายเดือน ความจริงก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ใน ในปีที่แล้วโดยเฉพาะหลังจากที่ Fed กลับมาลดดอกเบี้ยในเดือนกันยา จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยนะในช่วงเวลานั้นเนี่ยหลายเดือนเลยที่ดอลลาร์ไหลลงนะอ่อนค่าทางเดียว ทองพุ่งนะโลหะเงิน
ครับ
outperform แล้วก็ financial condition หรือสภาวะเอ่อทางทางการเงินนะหรือเรียกง่ายๆว่าสภาพคล่องเนี่ยถาโถมเข้าตลาด นะหุ้นสหรัฐก็ all time high เป็นว่าเล่น นะครับมันผลกระทบของมันเนี่ยคล้ายๆกับ QE เลยอาจจะมีนโยบายที่คล้ายๆกับ QE ออกมาด้วย ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เนี่ยกลับมาซื้อพันธบัตร นะแต่ว่าในภาพเนี่ยมันคล้ายๆกับยุค QE ถ้าเกิดจำกันได้ ผมคิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือนโยบายผ่อนคลายแล้ว เอ่อไม่แน่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นมันเรียกว่านโยบายแบบนี้มันจบละ
ครับ
นะผมคิดว่า เอ่อที่ผ่านมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะผมมองว่าทรัมป์เนี่ยเขาช่วงชิงอำนาจการสื่อสารความคาดหวังนโยบายการเงิน นะซึ่งเป็นเอ่อซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนสำคัญของการดำเนินนโยบายการเงินคนมักจะโฟกัสไปที่การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยซึ่งมันเป็นแค่ส่วนเดียวนะ นะการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยงานส่วนใหญ่ของ Central Bank คือการสื่อสารความคาดหวัง นะแล้วหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ว่าเกินครึ่งปีอะทรัมป์เนี่ยเขาช่วงชิงอำนาจการสื่อสารมาก็แปลว่าทรัมป์เนี่ยเขาดำเนินนโยบายการเงินผ่อนคลายด้วยตัวเอง
อืม
มาหลายเดือนละ เครื่องมือที่เขาใช้เนี่ย นะเป็นเครื่องมือแบบที่ผมใช้คำว่าเถื่อนๆนะเครื่องมือเถื่อนนะ
ครับ
ที่เขาใช้เนี่ยเทียบได้กับ เอ่อถ้าเป็นเครื่องมืออย่างเป็นทางการของ Fed ก็จะมีเอ่อดอกเบี้ยใช่ไหมครับเอ่อ QE คิว ที นะ forward guidance dot plot อะไรพวกนี้นั่นคือเครื่องมือที่เป็นทางการของ Fed แต่ทรัมป์เขา ดำเนินนโยบายการเงินด้วยตัวเองเนี่ยคือมีเครื่องมือเถื่อนของเขาเหมือนกัน ก็คือการกดดัน
ครับ
นะมีชุดของเครื่องมือก็จะมีเรื่องคดีลิซ่าคุกใช่ไหมครับนะที่ดูแล้วก็เห็นชัดเจนนะว่าไปกลั่นแกล้งนะ แล้วก็ การโจมตีเจอโรมพาเวลแบบไม่หยุดหย่อนมีเป็นรอบๆ แล้วรอบที่รุนแรงนะที่สุดเลยนะที่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้เข้าสู่ปีใหม่ก็คือการยัดคดีอาญาเลยเล่นกันถึงคุกเลยนะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการเปิดเกมนะเปิดเกมทายผล ประธานเฟดคนใหม่ ซึ่งเพิ่งจบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พัฒนาการสำคัญของ เรื่องนี้นะผมคิดว่ามันอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะความจริงผลลัพธ์ของการดำเนินนโยบายผ่อนคลายเถื่อนๆของทรัมป์เนี่ย มีผลลัพธ์ได้แบบที่เกิดผลลัพธ์ดีมากนะ ทำให้คนเนี่ยเชื่อว่า นะเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยแทรกแซงเฟดได้จริง นะแล้วก็มองไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าทำซ้ำทำแทรกแซงเฟดได้จริงเฟดก็น่าจะดำเนินนโยบายผ่อนคลายมากกว่าที่ควรจะเป็น หรือดอกเบี้ยก็อาจจะถูกกดให้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น อะไรแบบนี้และผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่ผมเล่าตอนแรก
ครับ
ผลลัพธ์เหมือน QE เลยผลลัพธ์เหมือนลดดอกเบี้ยไปแล้ว นะแต่ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมี Supreme Court ศาลฎีกา นะเขาเขาวินิจฉัยให้ความเห็นมาว่า เอ่อลิซ่าคุกก็น่าจะอยู่ในตำแหน่งได้ต่อไปในขณะที่เขาต่อสู้ทางกฎหมาย และเขาย้ำนะ Supreme Court ที่เป็นสีแดง Republican เลือกมา หก จาก เก้า คนเนี่ย เขามีความเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระของธนาคารกลาง ว่าตั้งแต่วันวันนั้นเนี่ยมันจบละ
ครับ
เรื่องนโยบายของทรัมป์เขาไปสุดได้แค่นี้เขาไม่สามารถทำให้คนเชื่อได้แล้วว่าเขาแทรกแซงเฟดได้จริง
อืม
ไม่ว่าประธานเฟดคนใหม่จะเป็นใคร หลังจากนั้นสัปดาห์เศษก็มาถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ มีชื่อของเควินวอช นะเควินวอชก็คือเป็นอดีตผู้ว่าการเฟดในยุค Hamburger Crisis นะเขาเป็นคนที่เป็นเป็นเอ่อเป็นบอร์ดมาก่อน
ครับ
นะทำงานเป็นไม่มั่วใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นคนวงในของทรัมป์เป็นลูกเขยของผู้สนับสนุนรายใหญ่ นะเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นเหมือนการตั้ง insider เข้าไปอยู่เป็นประธานเฟดท่านเองเขาอาจได้ insight เขาได้ประโยชน์อย่างมากมายทรัมป์เนี่ยในเมื่อเป็นคนวงในเข้าไปเป็นประธานเฟดเนี่ยเขาได้
อืม
insight อยู่แล้วแล้วก็อย่างอื่นด้วย
ครับ
แต่ว่าเข้าไปเนี่ยวอชก็เป็นหนึ่งเสียง เทียบเท่ากับกรรมการที่มีสิทธิ์โหวตคนอื่นอีกสิบเอ็ดคนทั้งหมดสิบสองเนี่ยประธานเฟดก็ไม่ได้มีสิบเสียงก็มีแค่เสียงเดียว
ครับ
แล้วเฟดเนี่ยเป็นอิสระเพราะฉะนั้นพอวอชเข้าไปก็เป็นอิสระแล้วเขาเป็นคน ที่เป็นกรรมเอที่เป็นผู้ว่าเก่าเพราะฉะนั้นตลาดตีความทันทีว่า credibility ความน่าเชื่อถือ และผล วินิจฉัยของ Supreme Court ที่ผ่านมาก็คือให้ เอ่อ independence ด้วยนะคือความเป็นอิสระของเฟดความน่าเชื่อถือของเฟดกลับมา การที่จะเทขายดอลลาร์กันขาเดียวเหมือนอย่างหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าไม่ make sense ละ
อืม
อันนี้คือพัฒนาการสำคัญแล้วตลาดก็ตอบสนองนะตอบสนองก็คืออย่างที่ว่าดอลลาร์
ครับ
index เราเห็นว่า ขึ้นมายืนเหนือ เก้าสิบเจ็ด เลย ตรงนี้ทำให้ผมคิดว่า เอ่อดอลลาร์ฟื้นตัว นะยิวพันธบัตรเหมือนอยากขึ้นมากกว่าลง
ครับ
นะมีธนาคารกลางบางแห่งที่ขึ้นดอกเบี้ย อย่างเช่น อาร์ บี เอ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่นก็รออยู่ นะเอ่อตัวเลขปลายสัปดาห์ที่คนไม่ค่อยดูเนี่ยคือ พี พี ไอ เงินเฟ้อผู้ผลิตของสหรัฐก็สูงกว่าคาด มันจะไม่สูงกว่าคาดได้ไงล่ะครับ
ครับ
คุณเห็นราคาโภคภัณฑ์อะไรต่างๆ โลหะ พวกนี้เนี่ยขึ้นมาพึบพับพึบพับเลย ตลาดแรงงานก็ไม่ได้ collapse
ครับ
นะการจ้างงานก็กลับมาเป็นบวก เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อก็อยู่ไม่ไกลเห็นอยู่รำไร
อืม
การลดดอกเบี้ยเยอะๆก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ ตลาดเริ่มคิดใหม่ว่า Fed ไม่น่าจะดำเนินนโยบายผ่อนคลายเกินเหตุอีกแล้วนะดอลลาร์แข็งค่าแต่ว่าเรายังเห็น position บางอย่างอย่างเช่นทองหุ้นเกาหลี นะเป็น position สองอันที่ตัวเลขคล้ายๆกันเลยนะ แล้วคนก็ยังเคยชินว่าอ่ายังไงก็ต้องซื้ออันนี้เอาไว้ก่อน ผมคิดว่ามันอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างฝืนธรรมชาติไปซะหน่อย
ครับ
Bitcoin เนี่ยอาจจะบอกอะไรเราได้ค่อนข้างชัดเจนว่าสภาพคล่องในตลาดมันเริ่มตึงตัว Bitcoin มันไม่ขึ้นมาด้วยนะ
อืม
นะแต่ position บางอย่างที่ฝืนธรรมชาติอยู่ตอนนี้ผมก็คิดว่าอยู่ในอันตราย
ครับ
นะครับ
อย่างนั้นแปลว่าตอนนี้ตลาดก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทรัมป์ก็คงไม่น่าจะสั่งการ Fed มาแทรกแซง Fed อะไรได้อีกแล้วแม้คุณเควินวอชคุณทรัมป์จะแต่งตั้งเข้ามาแต่คงจะไปสั่งให้ลดดอกเบี้ยมากๆเหมือนที่เคยมากดดันประธาน Fed เจอโรมพาเวลแบบนี้คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับตลาดก็เลยพลิกกลับขึ้นมามั่นใจในดอลลาร์หรือว่าในความมั่นคงเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง
กับจะพูดยังไงก็ว่าได้ก็เห็นว่าเขากดดันขนาดนี้ก็
ครับ
อย่างลิซ่าคุกก็ยังอยู่
ครับ
พาเวลก็เหมือนจะอยู่ต่อเป็นผู้ว่าต่อด้วย
อืม
นั้นเกมนี้จบนะคือคือไม่ใช่ว่าวอร์ดเข้ามาแล้วถามว่าวอร์ดจะทำอะไรไม่ได้มีความหมายอะไรนะคนไปนั่งแคะว่าเขาเคยพูดอะไรทำอะไรไว้
อืม
ต้องไปสนใจนะ
อืม
คือเขาคือหนึ่งเสียง
ครับ
ในบรรดาสิบสอง voter แล้วเขาจะทำอะไรที่มันสมเหตุสมผลไม่ได้ทำอะไรที่มัน
อืม
radical มาก
ครับ
นะแค่นี้เองนะก็คือจบแล้วที่ทำทำเนี่ยคือสิ่งที่เขาทำทำได้ดีที่สุดละแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อคนนะคิดไปเองว่าอนาคตจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปหลงประเด็นนะจากนี้
ครับ
Fed ก็คือ Fed ก็คือไม่ได้โดนแทรกแซงแล้วก็ ผมอยากจะแค่แค่เตือนว่าไอ้ไอ้บางสถานะลงทุนที่มันลอยๆอยู่นะตอนเนี้ย นะที่พฤติกรรมมันประหลาดประหลาดนะสภาพคล่องตึงตัวดอลลาร์ rebound ขึ้นมาแล้วยังลอยๆอยู่อย่างเนี้ยผมคิดว่าอยู่ในอันตรายแล้วก็การเตรียมพร้อมของผมก็คือเอ่อตอนนี้อย่าเพิ่งไปลุย
ครับ อืม
นะตอนนี้อย่าเพิ่งไปลุยผมคิดว่า position อย่าง เรื่องของ Tech เอ ไอ เนี่ยก็มีประเด็นนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คนกำลังจับตาความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนร้าวๆระหว่าง NVIDIA กับ OpenAI
ครับ
นะเขาตกลงกันเมื่อประมาณสัก คิว สาม คิว สี่ เนี่ยว่าเขาจะลงทุนมหาศาลเลยใช่ไหม
แสนล้าน
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าเออ OpenAI ไม่พอใจคุณภาพศักยภาพของชิปบางรุ่นของ
ครับ อืม
NVIDIA นะแล้วก็ NVIDIA จะจะลงทุนจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นี่คือการลงทุนดีลใหญ่และมันยังมีดีลอีกเยอะแยะมากมายเลยในตลาด
ครับ
ถ้าดีลนี้มีปัญหามันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในดีลต่างๆมากมายที่อยู่ในธีม เอ ไอ
อืม
แล้วธีม เอ ไอ ถูกผลักดันด้วยฟองสบู่ลูกนี้
ครับ
ซึ่งผมไม่อยากเรียกว่าฟองสบู่ เอ ไอ มันคือฟองสบู่ เอ ไอ Investment หรือว่าฟองสบู่ดีลลงทุน เอ ไอ มันไม่ใช่ฟองสบู่ เอ ไอ นะครับ มันคือฟองสบู่ดีลลงทุน คือดีลลงทุนที่ผมเชื่อว่ามันมากเกินไป ถ้าเกิดถูกตั้งข้อสงสัยในปีนี้แล้วเปิดฉากมาแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันสร้างความผันผวนนะ แล้วก็ตอนนี้หุ้นซอฟต์แวร์หุ้นชิปเนี่ย ก็ค่อนข้าง underperform นะมันเป็นสัญญาณนะเราอย่าลืมว่า
ครับ
Bitcoin กำลังส่งสัญญาณว่าสภาพคล่องมันกำลังตึงตัว สภาพคล่องตึงตัวเผชิญกับ
อืม
valuation ที่สูงมากหุ้น all time high เผชิญกับความไม่แน่นอน มันจะเกิดการปรับฐานอย่างรุนแรงได้ ไม่ยากเลยนะ วันไหนก็ได้
อืม ครับ
นะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้พี่ณัฏฐาก็คือบอกว่าให้รอไปก่อนใช่ไหมฮะอย่ารีบ ให้ฝุ่นหายตลบก่อนแล้วถึงวันนั้นเราค่อยกลับเข้าไปอยู่ในตลาดอีก
ครับ ใช่ครับ ส่วนหนึ่งก็คือถ้าง่ายสุดคือ cash
ครับ
นะแต่ว่าถ้าซับซ้อนกว่านั้นก็คือถ้าสมมติตลาดมันขึ้นต่อได้ล่ะคุณอยากมีสินทรัพย์เสี่ยง ผมก็ยึดของผมอยู่นะแล้ววิเคราะห์มาแล้วว่าสาม position นี้น่าจะอยู่ได้
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นฟองสบู่
ครับ
หุ้นจีน หุ้นไทย แล้วก็หุ้นกลุ่มพลังงานโลกหรือว่าน้ำมันนะครับ
อืมครับอ่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์ทีละ asset นะฮะเอาหุ้นจีนนะครับหุ้นจีนนี้มองยังไงฮะ
หุ้นจีนผมคิดว่ามันมีข้อดีหลายอย่าง สมมุติว่า ธีมดอลลาร์ debasement สมมุติว่าดอลลาร์ไม่กลับมาหรอกถ้าเกิดเชื่อว่างั้นดอลลาร์ไม่กลับมาหรอกอย่างมากมันก็ rebound ขึ้นมา สมมติดอลลาร์มันจะจะอ่อนค่าต่อทองจะจะขึ้นต่อก็ได้นะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ดอลลาร์ debasement ธีมนี้หุ้นจีนก็รองรับธีมนี้ได้ เพราะถ้าดอลลาร์มันอ่อนค่าหรือแค่ไม่แข็งก็พอ
ครับ
นะก็จีนก็สบายนะเพราะว่าเงินหยวนก็ไม่อ่อน เงินหยวนก็แข็งคนก็อยากจะซื้อหุ้นจีน แล้วก็ธนาคารกลางจีนก็ดำเนินนโยบายได้ตามชอบใจลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดก็ได้อย่าลดที่เพราะอาหรือไม่ลดทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะดำเนินนโยบายได้ง่ายเวลาดอลลาร์มันอ่อนค่าแต่ถ้าดอลลาร์มันแข็งกลับมาผมยังเชื่อว่า ก็มีปัญหานะคือเงินหยวนดูเหมือนมันจะแข็งกว่า แล้วตอนนี้สีจิ้นผิงเขาก็กลับมานะผลักดันเรื่องของการให้เงินหยวนเนี่ยอาศัยจังหวะนี้ที่ดอลลาร์กำลังเพลี่ยงพล้ำผลักดันในการที่จะให้เงินหยวนเป็นเงินสกุลสำรองของโลกแบบจริงๆ แล้วการใช้งานมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากจากสัดส่วนที่น้อย นะอันนี้ชัดเจนนะเงินหยวนก็แข็งทุกวันทุกวันถูกไหม เพราะฉะนั้นเงินหยวนเนี่ยสามารถรองรับได้แม้ว่าดอลลาร์จะแข็งค่าหรืออ่อนค่านะ ดอลลาร์ debasement เงินหยวนรองรับได้เงินเอ่อหุ้นจีนยังมีข้อดีอีกอย่างก็คือ ด้วยความเป็นหุ้นจีนเนี่ยทั้งผมเชื่อว่าทั้งตลาดมันสามารถรองรับธีมของ เอ ไอ ได้ เอ ไอ เนี่ยไปต่อแต่ว่าสิ่งที่เป็น bubble สิ่งที่เป็นฟองสบู่ที่ผมกังวลไม่ใช่ เอ ไอ
ครับ
นะเป็นเรื่องของดีลลงทุนดีลลงทุนที่มันเป็นฟองสบู่จริงๆเนี่ยคือดีลลงทุนในวงของพันธมิตรของสหรัฐ นะอยู่ในอเมริกาบริษัทในอเมริกามาถึงอาจจะเป็นญี่ปุ่น แล้วก็อาจจะมีดีลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในเกาหลีด้วยนะที่พุ่งพุ่งพุ่งกันอย่างเงี้ย outperform มากๆเลยผมว่าตรงเนี้ยเป็นฟองสบู่แต่ถ้าพูดถึง เอ ไอ ในจีนเนี่ยผมว่ามันยังไม่ใช่ฟองสบู่ ทำไมไม่ได้มีเรื่องราวที่เป็น over investment แบบมากมายในขณะในขณะอเมริกา valuation ของหุ้นการปรับตัวขึ้นมันก็ไม่ได้ all time high ถูกไหมฮะนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าเอ่อเอ่อ
ครับ
เอ ไอ ในจีนมันเป็นมันเป็น alternative ที่ถูกกว่า เอ ไอ ในสหรัฐอยู่ละนะแล้วทั้งสองอันเนี่ยผมคิดว่าทั้งตลาดอเมริกาตลาดจีนเนี่ยในระยะยาวมันมีศักดิ์ที่ใกล้เคียงกันคือเหนือกว่าประเทศอื่นๆเพราะว่าเอ่อเป็นเจ้าของเทคโนโลยี เอ ไอ นะในระดับที่เป็นผู้นำก็สองประเทศนี้แหละนะเพราะฉะนั้นจีนเป็นธีม เอ ไอ ที่มันไม่ใช่ฟองสบู่นะเพราะฉะนั้นการซื้อหุ้นจีนถือหุ้นจีนเนี่ยมันได้ประโยชน์สองอย่างอย่างที่ว่าไปแล้วมันรองรับได้สองธีมนะถ้าธีมมันจะไปต่อก็ก็อย่างนี้หรือว่าถ้าตลาดมันจะลงเนี่ยผมก็เชื่อว่าหุ้นจีนมันก็ไม่ได้อยู่ในภาวะฟองสบู่ที่มันเวอร์มากๆนะการปรับตัวลงก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่ทีนี้หุ้นไทย
ครับ อืม
หุ้นไทยเนี่ยนะคือตกรถ เอ ไอ ประเทศไทย <laughs> นะเราก็ยังไม่ค่อยมีความคาดหวังอะไรนะก็ผมเปิด
ครับ
position มาตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วแล้วก็นั่งรออย่างเดียวนะคือจะหาอะไรที่ดูเลวร้ายไร้อนาคตอย่างหุ้นไทยเนี่ยหายากมากนะเวลานั้นตอนนี้เนี่ยหุ้นเริ่มฟื้นตัวมานะเวลาหุ้นฟื้นมาเดี๋ยวคุณก็จะได้ยินเหตุผลที่สนับสนุนเองแหละว่าเออหุ้นไทยมันน่าซื้อยังไง
ครับ
<laughs> อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมามันเป็นอะไรที่การซื้อต่ำมาก
อืม <chuckles> ครับ
แล้วก็ไทยเป็นธีม reflation คือเงินเฟ้อพลิกกำลังจะพลิกนะผมเชื่อว่างั้นจากจุดที่ติดลบหนักสุดในเดือนสิงหาแล้วก็ค่อยๆติดลบน้อยลงมาเรื่อยๆเงินเฟ้อนะแล้วมันอาจจะพลิกเป็นบวกในปีนี้ก็เป็น story ที่ดูสวยงามนะเออบอนด์หมดรอบบอนด์ไม่น่าเล่นแล้วใช่ไหมเออยิวลงมาสวยๆในช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้วแล้วก็เริ่มแย่บอนด์แย่ก็เงินก็ควรโยกย้ายมาหุ้นถ้าเกิดว่า story มันได้
ครับ
แล้วก็มีเลือกตั้งนะเรื่องเรื่องราวหลังจากนั้นแล้วแต่จะคาดหวังกันในภาวะดอกเบี้ยต่ำยาวนานคุณคาดหวังอนาคตไกลๆที่ยังไม่เกิดขึ้นได้แล้วให้ราคาหุ้นมันสะท้อนณตอนนี้เลยเวลาดอกเบี้ยต่ำก็เล่นเล่นความฝันได้นะเพราะฉะนั้นหุ้นไทยเอ่อแล้วก็น้ำมันหุ้นกลุ่มพลังงาน
ครับ อืม เอ่อนิดหนึ่งก่อนครับพี่ณัฏฐะ
นะผมเชื่อว่าการ
ที่พี่ณัฏฐะ call หุ้นไทยนี่พี่ณัฏฐะมองเป้าหมายยังไงครับ
ครับ
คิดว่ามันจะกลับมาเติบโตหรือว่ามองแค่ระยะสั้น หรือจะมองไปถึงระยะกลางระยะยาวเลยครับว่าหุ้นไทยเนี่ยมันจะ เอ่อ สามารถขึ้นมาได้อย่างสดใสจริงๆครับ
ครับระยะสั้นนี่มันเริ่มทำงานแล้วไอ้วิวนี้ถูกไหมเพราะมันจะขึ้นมาพันสามร้อยจะห้าสิบอยู่ละ
ครับ อืม
ระยะสั้นเนี่ยเรียกว่าเอ่อไม่ต้องไปเล่นแล้วเพราะว่าเล่นกันมาแล้วถูกไหม
ครับ
ถ้าจะถือจากนี้ไปเนี่ยคุณควรมีมุมมองระยะยาวคุณเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าถ้าไม่เชื่อก็ก็ไปก็ไปซื้ออย่างอื่น
ครับ
<laughs> แต่ว่าถ้าเชื่อผมเชื่อผมถือก็คือยาวเข้า <coughs> เข้ามาตั้งแต่พันสองกว่าก็คือยาว
อืม
เพราะฉะนั้นคือเชื่อว่า
คือ ครับ
ไอ้การไอ้โอกาสโอกาสที่จะเกิดการปฏิรูปซึ่งมันจะจุดระเบิด
อืม
หุ้นไทยขึ้นมาแบบจริงจังไม่ใช่แค่ฟื้นระยะสั้นๆแบบนี้นะ
ครับ
โอกาสเนี่ยมันมีนะแต่ยังไม่เห็นนะแต่เป็นโอกาสที่คุณต้องใช้ความเชื่อไปรับไว้
อืม ครับ
มันคือโอกาสมันคืออะไรโอกาสมันจะเกิดจากการที่เอ่อผมเชื่อว่าอำนาจเนี่ยนิ่งแล้ว
ครับ
นะอำนาจไม่โยกย้ายไปไหนมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะตอนเนี้ย
อืม
นะอำนาจนิ่งแล้วแล้วก็ ผมเชื่อว่ามันมีการเจรจากันตั้งแต่เดือนกันยาแล้ว
ครับ
นะผมผมใช้คำว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียกมันว่าการเมืองนิ่ง
ครับ
อย่างที่สมัยก่อนเราเคยพูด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 กันว่าการเมืองนิ่งแล้วเดี๋ยวหุ้นมันจะดีเนี่ยผมบอกว่าอันนี้การเรียกว่าการเมืองนิ่งแล้ว
ครับ
นะเพราะว่าอำนาจไม่ย้ายไปไหนคุณเลือกตั้งคุณอะไรไปมันก็เป็นแค่ผมอยากใช้คำว่าพิธีกรรมอะเนาะ
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นว่าอำนาจมันไม่ย้ายไปไหนแล้วก็พอทั้งองค์คาพยพในประเทศในระบบเศรษฐกิจรู้แล้วว่าเออก็ไม่รู้คุณจะสู้อะไรไปทำไมใช่ไหมครับเออมันก็อย่างนี้แหละก็คงจะต้องตั้งหน้าตั้งตามืออาชีพก็อาจจะเริ่มกล้าเข้ามา
ครับ อืม ครับ
เพราะเขาจะได้ทำงานกันยาวใช่ไหมเออแล้วคุณก็อาจจะเห็นมืออาชีพคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอะไรเข้ามาแก้ปัญหาเป็นจุดๆนะปัญหาเชิงโครงสร้างบางอย่างมันไม่ได้แก้แก้ไม่ได้ไม่ให้แก้ก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ ครับ
นะแต่ว่าปัญหาเป็นจุดๆบางอย่างที่น่าจะทำให้นักลงทุนพอใจเนี่ยอาจจะพอไปได้ถ้ามันมีหลายอย่างมากพอมันก็จะพาตลาดขึ้นไปได้
อืม ครับ
นะขอให้แยกเรื่องนะครับ
อืม
ว่าปัญหาบางอย่างไม่ให้แก้ไม่เป็นไรแต่ว่าอะไรที่มันพอแก้ได้และนักลงทุนน่าจะพอใจเนี่ยก็น่าจะทำให้หุ้นมันขึ้นได้
อืม ครับ
นะนี่คือหุ้นไทย
มอง มองหุ้นไทยไกลแค่ไหนครับ คิดว่าจะกลับไปถึง พันห้าร้อย พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย อะไรแบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ผมมองมากกว่านั้นนะถ้าเกิดว่าว่ามองว่าเป็นภาพระยะยาวเนี่ยต้องเป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะ
อืม ครับ ครับแต่
นะครับผมก็เลยสามารถ allocate เงินแบบจำนวนมากเข้ามาอยู่ในหุ้นไทยได้ในพอร์ตที่ดูแลอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่คิดว่ามีมุมมองระยะยาวคุณก็ลงทุนแบบสเปซสปะเล็กๆน้อยๆเอาแค่นิดหน่อยคุณก็ออกไป
อืม ครับ ครับ
เช่นทำอย่างนั้นก็ได้นะที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าซื้อไปก่อนหน้านี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าได้ซื้อณจุดนี้นะคุณต้องมีมุมมองระยะยาวสักหน่อยเพราะตอนนี้คนก็หายหายห่อเหี่ยวหายหวาดกลัวไปค่อนข้างเยอะแล้วการเล่นสั้นนะตอนนี้คุณไม่ค่อยได้อะไรนะต้องมีมุมมองระยะยาวถ้าไม่มีคุณก็ไม่ต้องมาแต่ผมมีนะ
ครับ เห็นหุ้นไทยที่พี่ณัฏฐะ call เนี่ยคือ call SET ห้าสิบ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไม่ได้รังเกียจหุ้นตัวไหนนะเออมันไม่ได้น่ากลัวคุณสังเกตดูสิ
ครับ อ่า
ไม่ได้หุ้นตัวนั้นน่ะที่มันคุณบอกว่ามันเป็นปัญหาใช่ไหม
ครับ อืม
มันก็ขึ้นลงสลับกับหุ้นกระแสหลักก็ทำให้มันมี
ครับ
diversification effect
อืม
นะ
ครับ ก็คือ
<laughs> ผมมองอย่างเงี้ยผมมองในคนแง่คนจัดพอร์ตผมไม่ได้กลัวนะ
ครับ ก็คือเลือกแค่เป็นหุ้นตัวใหญ่พอที่มัน represent เอ่อส่วนใหญ่ของตลาดหุ้นไทย โดยที่ไม่ต้องบอกว่าจะต้องไปเลือกธีม ไม่ต้องไปเลือกเอ่อหุ้นเฉพาะตัวไม่ต้องไป pick up แต่เลือกดัชนี SET ห้าสิบ ได้เลยนะครับ
เรียกว่าถ้าผม call แบบจริงใจว่าหุ้นไทยจะมาเนี่ยผมต้องกล้าเล่น SET ห้าสิบเอาอย่างนี้เนาะ
ครับ
ไม่งั้นผมก็บอกว่าเอ้ยหุ้นไทยที่ผมเลือกมันเป็นแบบเอ่อของดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตลาดไม่ขึ้นผมบอกว่าตลาดมันจะขึ้นเพราะฉะนั้นผมต้องกล้าเล่น
อืม
SET ห้าสิบอย่างแรกแต่อีกอย่างนึงก็คือผมคิดว่าเอ่อหุ้นจะขึ้นโดยทั่วไปมีโอกาสนะขึ้นขึ้นโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นผมก็ปิดจุดอ่อนของ SET ห้าสิบก็คือมันขาดหุ้นกลางหุ้นเล็กผมก็ไปหากองทุนเอ่อ Active Fund ก็ได้ที่เป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กมาอีกกองหนึ่งอย่างเนี้ยก็สองกองก็พอละโดยที่ยังไม่ต้องไปเลือก เอ่อธีมเฉพาะเจาะจงอะไรมากในช่วงแรกของการฟื้นตัวซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นการปรับตัวขึ้นในระยะยาวด้วยนะถ้า
ครับ
มีการปฏิรูปหรือมีสัญญาณของความนิ่งของมืออาชีพในด้านต่างๆที่เขาจะเข้ามาแก้ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยผมว่าหุ้นก็วิ่งได้ละ
ครับ
นะก็ไม่ต้องไปเลือกแบบเจาะจงมากเอากว้างๆไว้ก่อนให้ใหญ่กลางเล็กไปเลย
ครับแล้วก็ธีมสุดท้ายคือธีมหุ้นน้ำมันพี่ณัฏฐาบอกว่าต่อไปเนี่ยจะมีการลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานเพิ่มมากสูงขึ้นนะครับก็เห็นหุ้นน้ำมันก่อนหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของพลังงานด้วยนะครับแต่ตอนนี้ข่าวพลังงานนี่โอ้โหยิงกันทรัมป์บอกว่าจะโจมตีอิหร่านแล้วก็เดี๋ยวบอกว่าจะคุยกันแล้วเดี๋ยวเมื่อเช้าก็เพิ่งมีข่าวว่าโจมตียิงโดรนอีกแล้วนะครับก็ยังไงดีกับกลุ่มพลังงานครับ
นะ ครับ ครับผมคิดว่าแยกเรื่องนะเรื่องของสงครามเนี่ยมันก็เป็นพรีเมียม ที่เข้ามาอยู่ในราคาเป็นครั้งเป็นคราวแล้วเวลาที่มีข่าวว่าเจรจากันได้หรือเงียบไปหรือว่าไม่ไม่ตีกันแรงแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะลงไปแบบค่อนข้างหนักนะซึ่งเวลาลงหนักๆเนี่ย
ครับ
เอ่อผมใช้เป็นเป็นเป็นจังหวะในการซื้อเพิ่มด้วย
อืม
สำหรับหุ้นกลุ่มพลังงานโลกเนี่ยเพราะว่า ผมเองเชื่ออย่างนี้คือวัฏจักรขาลงของน้ำมันมันจบแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เลวร้ายมากลงไปตั้งแบบห้าสิบห้าเลยใช่ไหม น่าน่าคือมันก็ low เดิมอะ
ครับ
low เดิมเดีย low เดิมแล้วก็ลงไปต่ำกว่านั้นมันไม่ make sense เพราะว่าจุดคุ้มทุนของผู้ผลิตน้ำมันแบบ shale oil ในอเมริกานะซึ่งเป็นตัว เรียกแบบ marginal cost cost producer ก็อยู่ในนั้นนะต้นทุนต่ำก็มีต้นทุนสูงก็มีแต่โดยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยเขาขุดน้ำมันจากหลุมเดิมเนี่ยอาศัยต้นทุนแค่สี่สิบกว่าเหรียญเอง เขาก็เขาก็ขุดได้นะแต่ว่ามันเป็นการดูดน้ำมันจากหลุมเดิมซึ่งเดี๋ยวมันก็แห้งไปแต่ถ้าเจาะหลุมใหม่แบบเช่าแท่นมาแล้วก็ไปขุดหลุมใหม่เนี่ย break even ของเขาอยู่ตั้งประมาณหกสิบสอง
ครับ
นะฮะที่ที่ทำ survey กันเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วผมว่าข้อมูลก็ยังพอใช้ได้ ก็เพราะฉะนั้นน้ำมันลงไปเหลือห้าห้าหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่านั่นนั่นคือจุดต่ำสุดแล้วแล้วก็ ผมรอการฟื้นตัวของราคาน้ำมันมันเป็นวัฏจักรนะ commodity เป็นวัฏจักรทั้งนั้นน่ะ รอการฟื้นตัวเมื่อมันต่ำสุดมันก็ควรจะฟื้นตัวผมรอการฟื้นตัวตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งมัน delay นะทำไมไม่ฟื้นก็เพราะว่าปริมาณผลิตน้ำมันดิบสหรัฐเนี่ยมันคือเขารีดน้ำมันจากหลุมเดิมได้เยอะกว่าที่คิดไว้เพราะฉะนั้นปริมาณผลิตน้ำมันดิบโดยรวมของสหรัฐมันไม่ลด แต่ปีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันถ้ามัน delay มาจริงมันก็ควรจะลดในปีนี้เพราะว่า rig count หรือว่าจำนวนแท่นขุดเจาะที่ active ในตลาดสหรัฐเนี่ยมันก็ลดลงไปเรื่อยค่อยๆซึมหรือว่าคงที่มันไม่ขึ้นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้ำมัน
ครับ
production มันก็ต้องลดลงตรงนี้เป็นตัวตัวที่ทำให้ น้ำมันขึ้นมาแบบ sustain นะก็อาศัยเอ่อ noise ในช่วงสงครามถ้าจะมีสงครามแรงๆก็อาจจะขายทำกำไรบ้าง นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสงครามสงบนะคนส่วนใหญ่ไม่ได้มองในเรื่องพื้นฐานแบบนี้เขามองแค่เรื่องสงครามก็ใช้เป็นโอกาสในการซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยนะตอนนี้ก็ยังต่ำอยู่ดีแต่ว่าเน้นเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานโลกที่เป็น oil and gas ดีกว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในอเมริกาอยู่ในอยู่ในเอ่อแคนาดาบ้างอยู่ในยุโรปบ้างนะส่วนใหญ่อยู่ในอเมริกานะแล้วก็เป็นผู้ผลิตที่เก่งนะถ้าเกิดว่าในกองทุนเนี่ยก็จะเป็นผู้ผลิตที่มีต้นทุนต่ำ
ครับ
ได้เปรียบแม้ราคาน้ำมันไม่ได้พุ่งขึ้นมากแต่ว่าหุ้นกลุ่มนี้จะเห็นว่ามันแข็งกว่าราคาน้ำมันนะ
อืม
ที่ผ่านมาเวลาลงน้ำมันลงก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไหร่แล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็นักลงทุนทั่วโลกผู้จัดการกองทุนก็ไม่ค่อยเอา
ครับ
เอ่อมีคนที่ลงทุนใน sector energy sector เนี่ยเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เยอะแยะเลยกองทุนสารพัดเลย ในโลกนี้มามาเป็นสิบปีแล้วนะเขาไม่เล่นกันมันไม่ อี เอส จี ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือช่องว่างในตลาด ซึ่งถ้าเกิดว่ามันน้ำมันมันมาจริงเนี่ย fund manager จะสามารถเพิ่ม position กันได้จากจากศูนย์เลยนะมันมัน under own มากๆ ก็ถือว่าในมุมของ contrarian หรือคนที่มองสวนตลาดเนี่ยจะชอบมาก เวลาซื้ออะไรที่คนไม่ค่อยมีกัน นะถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันพลิกเนี่ยนะก็จะมี fund manager ที่เข้ามาแล้วก็เออเร่งซื้อกันมหาศาลเลยก็เป็นอะไรที่จะดันราคาขึ้นได้นะครับ
ครับ เรื่อง timing แนะนำยังไงครับ อย่างที่บอกไปว่ามันยังมีความไม่สงบความวุ่นวายอยู่ ยังฝุ่นตลบอยู่ แต่ในสามธีมที่แนะนำคือหุ้นจีน
อืม
หุ้นไทยแล้วก็หุ้นน้ำมันนะครับ เราสามารถจับจังหวะยังไงหรือว่าแนะนำทยอยสะสมแบบไหน
ครับ เราแบบความจริงก็คือว่าผมวาง position นี้ไว้ตั้งแต่ไตรมาสสี่ซึ่ง เป็นสามสามตลาดสามกลุ่มสินทรัพย์ที่แย่มากในไตรมาสสี่เนี่ยแต่ว่าพอเปลี่ยนปีนี้ทำได้ดีเลย
ครับ
นะก็ถือว่าถือว่าซื้อเร็วไปหน่อยนะแต่ก็เป็นสไตล์ผมก็จะซื้อเร็วนะ
ครับ
แล้วก็ก็รอเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้มันขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้ร้อนแรง แล้วก็ไม่ได้อยู่บนความเสี่ยงฟองสบู่ด้วย เอ่อใครยังไม่มีก็ ซื้อเข้าไปบางส่วนนะจะแบ่งสามส่วนห้าส่วนอะไรคุณก็เข้าไปสักส่วนสองส่วนก่อน
ครับ
นะแล้วก็ถ้าตัวไหนวันไหนตัวไหนมันลงมาโดยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความเชื่อ ว่าจริงๆแล้วระยะยาวมันจะขึ้นไปนะคุณก็อาศัยจังหวะนั้นกล้าๆซื้อเพิ่มเข้าไป นะ buy dip ก็ได้แต่ว่าถ้ายังไม่มีเลยเนี่ยก็ซื้อไปก่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม้แรก ไม้แรกซื้อได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นฟองสบู่ทั้งสามสามอันนี้นะ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ณัฏฐามากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ